สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่เสือพาปั่นนะครับ วันนี้อยู่กันในค่าย U Slot นะครับ อยู่กันในเกมอาแปะนะครับ วันนี้เรา เอาทุนมา 125 บาทนะครับท่านผู้ชม มาเรามาดูกันเลยครับ เดิมพัน เอ้าอะไรโยนเหรียญอะไรเนี่ยโยนเหรียญอะไรครับเนี่ย เอ้าคูณ3เอาแปะ แล้วเท่าไหร่ 1.20 บาทสตังค์นะครับโอ้โห จัดไว้1จักระเบื้องนะ ยังไงเนี่ยเรามาดูนะครับว่ามันจะไหลให้เราหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า เอ้าขาดแล้ว คูณ3โอ้ยได้เท่าเดิมนะครับ ยังไงยังไงยังไงเอ้าสองเหรียญสองเหรียญสามเหรียญ ยังไงเนี่ย อะไรวะเนี่ยเหรียญอะไรเนี่ย นี่3เหรียญแล้วนะ มันคืออะไรเนี่ยเก็บเหรียญไว้ทำไมนำโชคเหรอแปะ สวยดิแผนนี้ ยังไง โอ้โห ทุนจาก125นะครับตอนนี้เหลือโอ้ยเอาดอกนี้ไงคูณ5 1 บาท2 บาทจุด50 สตางค์นะครับ ได้อีก2เหรียญอีก1เหรียญเอายังไง กี่บาทเนี่ย3 บาทโอ้โห โยนอีกโยนเหรียญอีก มาอีกมาอีกเหรียญมาอีกเหรียญมาอีกสวยสวย เหรียญมาอีกแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันอะไรยังไงเนี่ย มันจะยังไงก็ไม่รู้เนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ยผมเนี่ย เหรียญเนี่ยมันจะได้ยังไงเนี่ย เหลือ70 บาทแล้วนะ เหลือ70 บาทแล้วนะครับท่านผู้ชม ยังไงครับยังไง โอ้เราทุนมาแค่125นะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ยเหรียญคืออะไรอ่ะ ครับ เกมนี้อยู่ในค่ายยูสล็อตนะครับท่านผู้ชม เอ้า โอ้ยตัววายใช่ไหมเนี่ยไอ้วงกลมวงกลมอะไรเนี่ย โหไม่มาเลยว่ะ ทีมนี้จะมีนี่ไหมเนี่ยจะเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับกล้วยทอด2ถุง <coughs> ตอนนี้เราอยู่กันในที่เบส3นะท่านผู้ชม ได้อีก2เหรียญยังไง โอ้โหไม่ได้เลยเหมือนเดิมสุดยอด โอ้โห เจ๊ง เจ๊ง30 บาทสุดท้ายแล้วครับ ยังไงวะเนี่ยลดเบ็ดหน่อย เอายังไง big win
Big win!
Big win เท่าไหร่เท่าไหร่22 บาท โอ้โห <coughs> ไหลเลยครับไหลไหลเป็นน้ำ <coughs> ไหลเป็นทางเลยครับท่านผู้ชมแครับ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย งงแล้วครับเนี่ยผมงงแล้วนะครับเนี่ย งงไปหมดละอะไรวะเนี่ย อุ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย ตรงนี้22 บาทเหมือนเดิมนะครับโอโจ้ด้วย โอ้ โอ้ได้น้อยจัด ยังไงครับยังไง โอ้ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม แม่งไม่มาเลยว่ะ โอ้ย หัวซี่ปวดเลยครับหัวซี่ปวดเลยว่ะ หัวซี่ปวดเลยอ่ะท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอาดี เอาดีๆ อือหือ โอ้โห โอ้โห วันนี้ไม่ได้วันหน้าเอาใหม่นะครับเอาอีกคูณ8คูณ3มันคูณเท่าไหร่คูณ10คูณ11แต่ยังได้น้อยอ่ะ ยังได้น้อยเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่เสือด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ดอกนี้ ได้ไหมเท่าไหร่เนี่ย18 บาทเหรอ9 บาทเอ้าเข้าฟิวเจอร์ โหเล่นมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย เอ้า ยังไงอะ ทองคำเปลว กี่หมุน สองหมุนโอ้ย โอ้มังกรคอมมานโดมาครับท่านผู้ชม ได้อะไรหรือเปล่า โอ้โหดอกนี้เท่าไหร่อะดอกนี้อะไรเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่135นะครับท่านผู้ชมโอ้โหงามๆปลาล่ำปลาเหลือเลย เอามาอีกแล้วดอกนี้ เท่าไหร่กันโอ้โหได้น้อยจัด18 บาทนะครับ เอาโยน อ๋อหมุนสุดท้าย ยังไง เบส3 15 บาท ได้มา192 บาทนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้พี่เสือก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ